เพราะไม่ครบสงฆ์ ในวัดนั้นถ้าตามพระวินัยจริงๆก็ต้องมีพระห้ารูปขึ้นไป ไม่เหมือนสวดปฏิโมกข์นะโรงโบสถจะมีสี่รูปครบสงฆ์ แต่ถ้าบุญกฐินแล้วก็จะต้องมีห้ารูปขึ้นไป ทุกวันนี้รูปเดียวก็รับอืม นั่นแหละก็คือเหตุมันนะ นี่ก็มีคนถามว่าได้บุญไหม เราก็เราก็เลยพูดตามความเป็นจริงว่ามันก็ได้บุญเพราะว่าทำบุญไม่ได้ทำบาป แต่ว่าพระไม่มีอานิสงส์ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะแต่ว่าสาย พ่อแม่ครูอาจารย์พระสายผู้ที่ท่านเคร่งครัดรัดกุมในธรรมวินัยท่านจะไม่ไม่ไม่เอา แบบนั้น จะครบสงฆ์ ห้ารูป <coughs> มีพระห้ารูปขึ้นไปท่านจึงจะรับกฐิน เรื่องวันนี้ก็หายากมากนะลูกนะพระที่จะห้ารูป ในวัดวารามนั้นๆก็เออเอาก็เป็นประเพณีกันไป นะจะมาบอกเราว่าเอ้าก็ทำบุญจะไม่ได้บุญได้ยังไงก็จะว่ามันซัดเราอีกนะ ก็เจตนาเป็นบุญเป็นกุศลก็จบตรงนั้นแหละ แต่ว่าพระไม่มีอานิสงส์ เอาเราก็สวดกฐินยังไง ก็เอาหมู่เอาคณะเอาอะไรมาสวดนะก็เป็นประเพณีเออ ก็ประเพณีที่เป็นบุญนั่นแหละแต่ถ้ากินเหล้ามาฆ่าสัตว์ชีวิตมันก็เป็นบาปนะ มันก็ลงตรงนั้น เพราะบุญจริงๆจะไม่มีการทำปาณาติบาต ไม่มีพวก <coughs> สุราของมึนเมา แต่นี่มัน เป็นประเพณี บุญกับบาปก็เลยคู่กันไปคู่กันไป นี่เรานี่ ก็อยู่หลายปีแล้วนี่เราไม่รับ จนกว่าที่เราจะไม่สามารถหลีกจากลูกศิษย์ลูกหาได้เราจึงจะค่อยพิจารณาภายหลัง แต่เดี๋ยวนี้เราพอที่จะหลีกได้เราก็ไม่รับ เพราะต้องการยึดปฏิปทาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไว้ก่อน ถ้ามาลูกเขาก็เป็นกฐินโจรอะไรมาเราก็ บังตระกูลเอาเราไม่รับเราไม่เอาอานิสงส์ตรงนั้นนะ ลูกก็ได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยของเรื่องของของลูกตรงนั้นก็ยกไว้ เรื่องของบุญของลูกของหลานที่มาเราก็ยกไว้ตอนนั้นนะ ตอนนี้ถ้าไม่มีเหตุจริงๆเราก็ก็จะพยายาม อันนี้ไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะ เรื่องกฐินนี่ เพราะว่า ไม่เป็นไงในความรู้สึกนะ เพราะผ้าก็เยอะอยู่ ในความรู้สึก ผ้าเราก็เยอะเต็มอยู่ในตู้นะ กฐินก็คือ ผ้า ถ้ากฐินจริงๆถ้ามีอานิสงส์จริงๆก็คือผ้า ในสมัยก่อนนี้ก็ ทางด้านอุปสมกาเข้าไปดูวัดวารามว่าพระที่จำพรรษามีครบ ห้ารูปหรือไม่ แต่พระรูปใดที่บอกว่าผ้า จีวรขาดวิ่นหรือผ้าสังฆาผ้าสบงอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น นั่นก็เข้าไปกราบพระครูอาจารย์ ไปพูดถึงเรื่องที่จะทำกฐิน ภาวนาเรื่องการทำกฐิน ว่าพระรูปนั้นก็ต้องเป็นพระผู้ทรงธรรมทรงวินัยด้วย ต้องเป็นผู้ที่รู้ การกฐิน รู้การอธิษฐานผ้าใช้ พินทุใช้ รู้กฐินเดาะกฐินนี่ก็ว่ากันไปตามนั้นแหละ ที่ก็เราเราไม่สนเราก็เลยไม่ได้ไปสนใจเรื่องกฐิน ในเรื่องของพวกนี้เราก็ ถ้าจะพูดถึงนะถ้าพูดกฐินนี่เรามันก็เป็นประเพณีของชาวพุทธเราก็เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ จากนั้นก็เป็นประเพณีต่อต่อต่อกันมาเพราะพระ ผ้า ไตรจีวร เยอะแล้วนะในวัดวารามนั้นนั้น ให้ฟรีก็ไม่เอาแล้วนะ ไม่มีใครอยากบวชแล้ว บาทก็บาทก็เต็มอยู่มีแต่บาทดีๆก็ไอ้ฟรีก็ไม่เอาแล้ว นั่นนะ นั้นบุญกฐินนี่ก็เลยเป็นประเพณีต่อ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 กันมา ว่าอาจารย์ก็รับรับให้ด้วยความเมตตา คือเป็นประเพณี เจ้าอานิสงส์ก็ได้เต็มไม่เต็มหน่วยพระถ้าพระห้ารูป ขึ้นไป แต่นี้ก็อานิสงส์ได้เต็มไม่เต็มหน่วย อานิสงส์ของผู้ที่ทำกฐินด้วย อานิสงส์ของผู้ที่รับด้วย นั่นแหละ แต่เราพูดเรานี่เราพิจารณาแต่ตอง ดูแล้วว่าถ้าพระไม่ครบสงฆ์ พระไม่ได้ถูกต้องตามที่พุทธบัญญัติ ถ้าว่าได้บุญมันก็คงไม่เต็มนะลูก แต่บุญบุญมันก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ไปทำบาป เราอยากจะทำบุญกฐิน พระท่านจะรับหรือไม่รับเราก็เจตนาเป็นบุญกุศลของเรามันก็ได้ได้ตรงนั้นนะแต่มันก็ไม่เต็มอ่ะ เพราะพระไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัยนะเรื่องของเรื่องมันนะ ถ้ารู้ธรรมรู้วินัยท่านก็จะไม่รับเลย มันสายหลวงพ่อชาสุปโธอย่างนี้ท่านจะไม่รับเลยอ่ะ ถ้าไม่ครบห้ารูปขึ้นไปท่านก็ไม่รับ อืมนี่แหละก็คือทางด้าน ไอ้ พุทธบัญญัติเรื่องกฐิน แต่หลวงปู่นี้ไม่คิดที่จะเอาเรื่องนี้เข้ามายุ่ง อืมเพราะเจตนาในทางมรรคทางผลเพื่ออยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตาย ภาคเราขาดวิ่นเราก็จะ ไปชักบรรทุกเอาตามถังขยะบ้างตามป่าช้าบ้างตามพระวินัย คือเราชอบของเราอย่างนั้นเพราะเราสร้างบารมีมาอดอดอยากอยากเราไม่ได้สร้างบารมีมารู้หลาฟู่ฟ้าเหมือนหมู่เหมือนคณะครูบาอาจารย์ ที่เรารู้ตัวเองนี่ อืมเราชอบนู่นพระมหากัสสปะนู่นพระอัญญาโกณฑัญญะนู่น เราชอบแบบนั้นนะ อืม ชอบพระนารกะนู่นชอบพระที่อยู่ป่าชอบพระศรีวลีนู่น ที่ท่านอยู่ป่าอยู่เขาที่ท่านไม่ได้สนใจกับพวกนี้ก็ดูพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย เวลาที่สำเร็จมรรคผลพระนิพพานช่วยพุทธเจ้า ไม่มากเพราะเป็นพระแก่ นะ ก็กลับไปบ้านไปโปรดเอาวงศาคณาญาติไม่กี่คนก็อยู่ป่า มีช้างเป็นผู้ประถาก อยู่ป่าสิบปีดูที่ ดูแล้วว่าเออถ้าขันไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องละมันทิ้งเข้าสู่นิพพานดีกว่า อากาศพุทธเจ้าแล้วก็เข้าสู่มหาปรินิพพาน และมีสมณเณรมีพระรูปใดที่อุปถากพระอัญญาโกณฑัญญะนะไม่มี ย้อมผ้าย้อมด้วยอะไร ดินขี้โคลน เห็นไหมล่ะน้ำขี้โคลนเยอะๆก็เหยียบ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 ใช่ไหมนั่นแหละ <laughs> ขยำขยำขยำ บางทีก็เอาหินมาถูถูถูออกเป็นสีสีดินสีอะไรก็ย้อมย้อมย้อมนั่นแหละ อย่างสีอะไรก็มันเป็นกาสาวะ พัดผ้าย้อมฝาดมันก็เอาตามนั้นตามพระวินัย ก็อยู่งั้น จนแก่ชราภาพแล้วโอ้ดูแล้วไม่ไหวแล้วก็เออสมควรแล้วเราก็จะละขันแล้วก็ กราบลาพระพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ชอบชอบอย่างนั้นนะ นิสัยเราเป็นนิสัยอย่างนั้นนะ เราเห็นข้างนอกมันรู้ละผู้ฟ่างมันเหมือนกับทางโลกเกินไป มันก็เกินไปนะพอมันเกินไปมันก็เลยเป็นไง วัดวาอารามก็เลยเป็นตลาดร้านค้าไปเสียนั่น อ้าวมันก็มีที่วัดเท่านั้นที่ว่าง ก็เลยจัดตลาดนัดบ้างพอได้เงินได้ทองเข้าวัดวารามก็จะได้บุญก็ว่างั้นเอามันก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่นั่น <laughs> เรื่องของเรื่องมันนะวัดวารามไม่ใช่สถานที่จัดงานนั่น ถ้าพูดถึงตามพระวินัยมันก็ไม่ได้แต่พูดถึงความเมตตามันก็ได้อีกนั่น <laughs> จะว่าไง เราก็ไม่เข้าไปก้าวไกลอย่างนั้นแต่เพียงเราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ แต่เราชอบอย่างนั้น เวลาทำเพียรสุดโต่งเราก็ชอบ มันเป็นอัตตกิลมถานุโยค เหมือนกับพระจักขุบาลอย่างนั้น เหมือนกับพระที่ทุบขาทุบแข้งตัวเอง ที่ เมียที่จะ จ้างโจรมาฆ่างั้น นั่นทำเพียรนี้จนไปนิพพานในปากเรือโค้งงั้น เราก็ไปอย่างนั้นนิสัยเรานั่น เพราะว่านั่นคือคือทางเดินที่มันหลุดมันพ้นได้ไว ถือว่า เป็นความพร้อม ทั้งหมดที่เตรียมตัวมา เราไม่ได้สนใจทางด้านลาภสักการะความสรรเสริญเจริญยอ เราจึงตั้งใจเลยว่าจะไม่สร้างวัด เดี๋ยวตั้งใจว่าจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตาย ทีนี้เราก็ไม่ได้สร้างนะนี่ก็เป็นที่พักสงฆ์ร้าง บูรณะปฏิสังขรณ์นี่เราไม่ได้ผิดสัตว์ตัวนั้น นั่นนะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ก็ต้องเอาอย่างนี้